สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมครับ ก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูของพวกเราก็สามารถทำได้ตามเป้าหมายฮะนั่นก็คือ สาม คะแนนครับ เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไป สามประตูต่อสองครับ เล่นเอาแฟนบอลหลายๆคนนะ ผมเองเป็นหนึ่งในนั้นฮะ ใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะฮะ กว่าจะเอาชนะสเปอร์ได้ครับ จากแฮตทริกของคริสเตียโนโรนัลโดฮะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงสนามครับ ไปชาร์จพลังมา โอ้โห เมื่อคืนนี้ปลดปล่อยพลังงานเต็มที่เลยนะฮะ ก็เป็น Man of the Match ไปด้วยนะฮะ เกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีเปลี่ยนหลาย ๆ ตำแหน่งนะฮะ อย่างไอ้เจ้าบรูโน่ครับ หายไปครับ เพราะว่าป่วยก็เลยเป็นป็อกบาที่เป็น playmaker หน้าขวาก็เป็นแรชฟอร์ดที่ลงแทนอีแลงกานะฮะเซนเตอร์เอ่อไม่ใช่แบ็คขวาก็เป็นดาโลที่ลงมาแทนวันบิซาก้าที่อาทิตย์ที่แล้วนี่เป็นบ่อให้กับแมนซิตี้เลยนะฮะ เกมเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะฮะแลกกันไปแลกกันมาครับ แม้ว่าการครองบอลโดยรวมเนี่ยจะเป็นทางสเปอร์เนี่ยที่ดูเหนือกว่าแมนยูไนเต็ดจังหวะหวาดเสียวในการเล่นเกมรุกของสเปอร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้า คูลาเซฟสกี้ซอนเฮงมินฮะแฮร์รี่เคนฮะการเติมของแมตต์เดอร์ตี้รวมไปถึงไอ้เลกูลอนเนี่ยก็ สร้างความหวาดเสียวให้กับแมนยูไนเต็ดฮะแต่พอเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงมากสักเท่าไหร่แมนยูจะช่วยสกัดกันไว้ได้ในในพื้นที่สุดท้ายได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ พูดถึงเกมรุกแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้หลายๆคนดูโดดเด่นครับถ้าไม่นับโดที่ได้ Man of the Match ไปแล้วฮะโดเนี่ยเป็นคนที่เมื่อคืนนี้นะ performance ดีมากเลยยิงหลุดกรอบน้อยมากแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะยิงได้ลุ้นตลอดครับเข้ากรอบตลอดและได้มาถึงสามประตูฮะไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งฮะลูกยิงแบบ open play ฮะทำได้หมดลูกแรกก็ซัดตะบันเต็มข้อเข้าไปฮะถือว่า perfect นะสำหรับโรนัลโดเมื่อคืนนี้ตัวริมเส้นสองฝั่งซานโชนี่ คือแม่งเป็นตัวที่แมนยูต้องส่งลงทุกนัดน่ะเพราะว่าโดดเด่นมากฮะเก็บบอลได้พาบอลไปกับตัวได้แล้วก็เลี้ยงหลบกองหลังคู่ต่อสู้ได้หมดเลยนะแอสซิสต์ให้โดด้วยและไม่รวมไม่รวมถึงจังหวะหลายๆจังหวะที่โดได้ยิงเข้ากรอบก็เป็นไอ้เจ้าซานโชนี่แหละที่แอสซิสต์ให้ฮะแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับแรชฟอร์ดนี่เมื่อคืนนี้แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ playmaker ตรงกลางเมื่อคืนนี้พอไม่มีบรูโน่เอาจริงนะถามว่ามันก็ดูดีนะบ็อกบาก็เล่นง่ายจ่ายบอลเร็วนะและขยันไล่บอลด้วยมีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงเลยขนาดผมเผมที่หลายๆคนแซวบ็อกบาแม่งโกนทิ้งเลยนะฮะก็เมื่อคืนนี้การจู่โจมของแมนยูไนเต็ดก็เลยจะเป็นเกมตรงกลางฮะมีป็อกบา มีเฟร็ดอีกหนึ่งคนที่ดูโดดเด่นฮะโดยเฉพาะครึ่งหลังที่เปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกเติมเกมรุกนี่โอ้โหไหลลื่นเลยเฟร็ดนะฮะก็มีเฟร็ดกับป็อกบาจู่โจมอ่ากองหลังของทางสเปอร์ใช่ไหมมีเกมริมเส้นที่พอไม่มีบรูโน่เนี่ยมันก็ขึ้นเกมริมเส้นได้ฮะก็ซานโชทำได้ดีนะแม้ว่าแรชฟอร์ดจะดูฝืดเคืองไปก็ตามวิงแบ็กอย่างเตเลสก็ได้เปิดไอ้ดาโลก็กล้าเติมนะฮะ ส่วน เกมรับเนมยามาติชเห็นไหมเมื่อคืนนี้พอลงมาเล่นเป็นตัวรับฮะแต่ไม่ได้รับจ๋านะก็คือช่วยสกรีนช่วยกองหลังเนี่ยทำได้ดีแม้ว่าบางจังหวะจะโดนบีบเสียบอลบ้างแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเติมเกมลุกอ่ะจังหวะที่ได้ สองหนึ่ง ก็เปิดบอลยาวให้ซานโชหลุดเข้าไปแล้วก็ตบให้โรนัลโดยิงฮะก็เนี่ยแมนยูต้องหาตัวรับแท้ๆเนี่ยมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมเอาตัวเด็กๆก็ได้ที่ใช้งานได้ยาวๆเนี่ยนะแล้วจะทำให้อ่าตัวเกมลุกอย่างป็อกบาบรูโน่รวมถึงเฟร็ดเนี่ยโชว์ศักยภาพออกมาได้เต็มที่มากกว่าเท่าที่เราเคยเห็นฮะเพราะว่าต้องหาตัวรับมาเล่นแบบให้ไว้ใจฮะแล้วก็ไอตัวรุกเนี่ยก็เล่นตามหน้าที่ของมันไปนะฮะส่วนกองหลังอ่ะจริงๆก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานฮะไม่ได้ดูแย่อะไรเลยนะครับผมดาโลก็โอเคเตเลสก็ใช้ได้แม็กควายกับวารานก็โอเคนะแม้ว่าไอ้สองจังหวะที่เสียประตูให้กับทางสเปอร์ไปเนี่ยลูกแรกก็เข้าใจได้แฮนด์บอลฮะ ก็ก็ตามนั้นแหละเพราะมันแฮนด์จริงๆแต่ว่าก็อยากจะถามไอ้จอห์นมอสกับทีม วี เอ อาร์ ว่าไอ้ตอนต้นเกมที่โรนัลโดยิงไปชนแขนอิลิกไดเออร์ฮะแขนก็หลุดไม่ได้เป็นธรรมชาติไม่ได้แนบตัวด้วยทำไมไม่ได้ทำไมไม่ให้จุดโทษกับแมนยูไนเต็ดครับก็ยังงงเหมือนกันนะฮะก็ส่วนลูกที่สองที่แฮร์รี่แม็กควายสกัดเข้าประตูเองไปก็อย่างที่บอกไปถ้าดูทั้งเกมเนี่ยแม็กควายไม่ได้เล่นแย่นะก็มีจังหวะนั้นแหละที่ที่พลาดครับบอกเลยว่าถ้าโรนัลโดไม่ยิง สามสอง นะแม็กควายวันนี้หนักแม่งเป็นแพะแน่นอนฮะแต่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดเราก็ถือว่าเมื่อคืนนี้มีความมุ่งมั่นฮะที่ทุกคนเนี่ยจะเอาชัยชนะกลับมาได้ครับดูอย่างตัวสำรองอย่างอิแลงกาคาวานี่ก็ลงมาวิ่งไล่เต็มที่เลยก็สุดท้ายได้สามแต้มครับขยับไปอยู่ที่สี่ครั้งหนึ่งมีห้าสิบคะแนนนำอาร์เซนอลสองคะแนนครับแต่ว่าแมนยูเตะมากกว่าอาร์เซนอลสี่เกมนะครับผมคืนนี้อาร์เซนอลจะเจอกับเลสเตอร์ครับภาวนาเลสเตอร์ให้ช่วยหยุดอาร์เซนอลได้ทีหนึ่งส่วนอีกสองคู่เมื่อคืนนี้อ่าก็ปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เอาชนะเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ แล้วก็ไบรตันแพ้ให้กับลิเวอร์พูล ศูนย์สอง ครับลูกแรกที่ ดี เอส ยิงนี่แล้วโดนโรเบิร์ตซานเชสปะทะนี่โอ้โหถ้าผมเป็นกรรมการนะผมให้ใบแดงไอ้เจ้าซานเชสไปแล้วโอ้โหสงสาร ดี เอส จริงๆแต่ว่าแกถึกจริงๆนะสุดท้ายก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้แล้วก็ลิเวอร์พูลได้สามแต้มก็ไล่จี้แมนซิตี้เหลืออยู่แค่สามคะแนนครับดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันนัดต่อนัดครับสำหรับการลุ้นแชมป์ในปีนี้รวมไปถึงอันดับสี่ของแมนยูไนเต็ดที่ก็ถือว่ายังไม่ได้ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปนะครับ